นี่ถึงคิวพระเอกพี่น้องครับ คิวที่พระเอกต้องไปเปลี่ยนชุดและนางเอกสิมาลุ้นได้บ่านี้ว่า พระเอกสิใส่ชุดอีหยังนะครับ พี่น้องครับ มาลุ้นกันนะครับ นี่มาลุ้นกันพี่น้อง มาเบิ่งว่า
ว่าแม่เขา
นางเอกเพิ่นสิรู้สึกจังใดนางเอกกับพระเอกเขาไม่เท่าไหร่หรอกไอเรานี่แหละอะไรเนี่ย ชีวิตเรามันอะไรเนี่ย
ทำไมหดหู่จังเลย ยิ่งใส่ชุดนี้ยิ่งหดหู่
<laughs> โคตรจะเศร้าเลยอ่ะ
แม่อยากจะลองรักข้ามกำแพงซะเหลือเกิน
เออ
บุญนำพาหรือวาสนา น้องนำถึงอยู่ในเรือนจำ
อ่า
ยังนำไม่พบหลักนายดีนะ
มันเข้าตีมพอดีไงพี่วันนี้เอาพี่เป็นโจรนะเขาก็เป็นตำรวจไง
เหรอ แหม
แต่ผมเนี่ยอะไรเนี่ย
นักบวชไงนักบวช
<laughs>
เหมือนโดนประหารชีวิตแล้วนักบวชมาเทศยังไงก็ไม่รู้
ตอนนี้พระเอกกำลังจะลงมาแล้วนะครับ เขาสีเริ่มปิดตานางเอกพี่น้อง ให้นางเอกลุ้นว่า นี่ให้นางเอกลุ้นว่าพระเอกจะแต่งตัวเป็นธีมอะไรนะครับ
อารับตาก่อนเออรับตาเอาค่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่ได้เขาเปิดมาสักไผ่แต่ว่าเดี๋ยวคุณตา
อ่า
นะ
นี่
เอานะพระเอก
เดี๋ยวพระเอกจะลงมาแล้วนะครับ เปิดตัวพระเอก
ใส่อย่าง
โอ้โหพระเอกคือน่ารักแท้
อันนั้นมาทาง
พระเอกน่ารักมาก
ใส่เขาไม่
นางเอกยังไม่รู้นะครับว่าพระเอกใส่ชุดอะไร
ไอ้ไทยไทยสกอตบะพระเอกที่ออกมาในรูปใส
ไม่ใช่เดกำลังถามมาให้ท่ายมาพระเอกใส่ชุดอีหยังนะครับ
เอาไทย
นี่กำลังกำลังท่ายใจกันได้ว่าพี่น้องว่าจังไหนนะครับ
ที่ว่าเขาเขาต้องแต่งชุดตำรวจลงมา
ได้ได้คือพระเอกหล่อมากวันนี้
เอาก็จะฟังขนาดจะเป็นนั้นคุณครูยังใส่ชุดตำรวจลงมาเอาโอเคเดินที่ไหนนะเอกเดี๋ยวเราเอาให้ปิดตานางเอกเลย
อ่ะ มาเฉลยเฉลยเฉลย
ค่อยเปิดนะคะอ่าอาหันไปค่ะหันไปหันไปอ่าสรุปพระเอกของเราแต่งตัวเป็นนายฮ้อยครับทุกคน
สุดยอดเฉลยแล้วนะครับ พระเอกถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นทหารญี่ปุ่นหรืออะไรหรือเปล่า
ตำรวจไหม
น่าจะนะครับ
เออใช่
อันนี้ผมกับเบื้องเครื่องแบบผมเป็นพี่น้อง
ได้ข่าวว่า
นี่ แต่ก็น่ารักทั้งคู่เลยนะ เนี่ย
ตำรวจลาวหรือเปล่า
น่ารักทั้งคู่เลยครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเจอตีมมอขาดฟันมุกข่อยมาเนี่ย happy happy ทั้งคู่เลยจ้า
ได้ข่าว